ผมนึกแต่ต้นแล้วว่า บัตรประชารัฐหรือที่เรียกกันว่าบัตรคนจนนั้น คงถูกนำมาเป็นประเด็นหาเสียงแน่ๆด้วยการเสนอวาทกรรมต่อยอด และเพิ่มเงิน ในบัตร ผมเคยพูดไปเล่นๆว่า 1,000 บาทต่อเดือน เพราะคนถือบัตรนี้มีถึง 22 ล้านคน ถ้าเงินจาก 200-300 บาทเป็น 1,000 บาท คงถูกใจคนจำนวนไม่น้อย ก็พอดีว่าเมื่อวานซืน ท่านพลเอกประวิตรจากพรรคพลังประชารัฐ ประกาศเพิ่มเป็น 700 บาท ท่านชู 7 นิ้วด้วย เพิ่มหลังเลือกตั้งเลย แต่มีเงื่อนไขว่าพรรคท่านต้องชนะ ได้จะตั้งรัฐบาล ก็คล้ายๆกับพรรคเพื่อไทยที่เสนอนโยบายค่าแรง 600 บาทต่อวันในปี 2570 คือต้องเลือกเพื่อไทยเป็นรัฐบาลถึง2สมัย 8 ปีก่อน การเพิ่มเงินในบัตรคนจนนั้นเนี่ยผมเห็นด้วย จะเป็น 700 แบบพลังประชารัฐ หรือจะมีพรรคอื่นเสนออย่างที่ผมคิดคือ 1,000 บาทก็ตาม ผมเห็นด้วยหมด เพราะแม้เงินที่เพิ่มจะไม่มาก แต่ก็ดีกว่า 200-300 บาท ทั้งนี้ต้องเข้าใจว่า นี่คือการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า เป็นการช่วยเหลือ ในระยะหนึ่งตามความจำเป็นเท่านั้น ซึ่งในขณะที่ช่วยแบบนี้เนี่ยรัฐต้องทำเรื่องระยะยาวพร้อมกันไปด้วย คือการลดความยากจน ลดความเหลื่อมล้ำลงอย่างถาวรให้ได้ อย่าคิดเพิ่มเงินในบัตรคนจนแบบประชานิยม แค่หาเสียงกับชาวบ้าน เอากันง่ายๆแค่นี้ แต่ต้องถือว่าการแก้ไขปัญหาความยากจนนั้นทำได้และต้องทำ ต้องเป็นภาระหน้าที่อันดับต้นๆที่ทุกพรรคที่เสนอตัวเข้ามา กับทุกรัฐบาลต้องเร่งมือทำ ปากท้องของประชาชนเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดกว่าอื่นใด มีประเทศหลายๆประเทศ ที่กล่าวได้ว่าคนจนของเขาไม่มีหรือมีก็น้อยมาก ในขณะที่คนส่วนใหญ่เป็นคนชั้นกลางมีบ้านมีงานทำมีการศึกษามีการปฐมพยาบาลที่ดีและมีอยู่มีกิน เขาทำได้ เราก็ต้องทำได้